สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Spa Variety ความหลากหลายของอารมณ์สปาค่ะ และ Spa Variety ในวันนี้นะคะ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ มาพบกับเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับความสวยความงาม แต่ว่าจะเป็นที่ไหนและน่าสนใจมากแค่ไหนนะคะ ต้องติดตามชมกันสักครู่เดียวค่ะ กลับเข้าสู่รายการ Spa Variety ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาตลอดทั้งอาทิตย์นะคะ และก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผิวหน้าของเราเนี่ยดูหมองคล้ำแห้งกร้านไม่สดใสเหมือนแต่ก่อนนะคะ วันนี้ค่ะปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะสายพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โรงพยาบาลดอนตูมจังหวัดนครปฐมค่ะ เพื่อที่จะมาแนะนำนะคะ การนวดหน้าเพื่อผ่อนคลายค่ะ แต่วิธีนี้นะคะจะน่าสนใจมากแค่ไหนต้องมาพูดคุยกับท่านท่านนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่หนิงคะการนวดหน้าเพื่อผ่อนคลายเนี่ยเป็นยังไงคะ
ก็เป็นการนวดหน้านะคะ เพื่อบำบัดและก็ผ่อนคลายอาการความตึงเครียดต่างๆนะคะ อย่างเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องปวดศีรษะไมเกรนนะคะ
ค่ะ
หรือว่านอนไม่หลับนะคะ การนวดหน้ากระตุ้นตรงจุดต่างๆ บริเวณใบหน้าเนี่ยก็จะช่วยลดอาการเหล่านี้ลงได้ เพราะบริเวณใบหน้าเนี่ยจะมีจุด ต่างๆนะคะ ซึ่งเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยจุดนั้นก็จะบรรเทาอาการที่เราเป็นอยู่ เช่นปวดศีรษะไมเกรนนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีอาการปวดศีรษะข้างเดียวนะคะ เราก็จะกด จุดบริเวณด้านข้างนะคะ แล้วก็มีบริเวณบ่านะคะบริเวณคอ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีการขัดหน้าด้วยสมุนไพรด้วยนะคะ
แล้วสมุนไพรที่ใช้ในการขัดหน้านี่มีอะไรบ้างคะพี่หนิง
ก็จะมีหลักๆนะคะ ก็จะมีไพลนะคะ
ค่ะ
มีขมิ้น มีดินสอพองนะคะ ก็มีอาจจะมีพวก ใบบัวบกลงไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่สภาพผิวหน้า
ขัดนี่ใช้เวลาขัดประมาณกี่นาทีคะพี่หนิง
ก็ประมาณ 5-10 นาที
5-10 นาที
ค่ะ
ขัดแล้วก็รอให้สมุนไพรแห้งแล้วก็ขัดออกไปเลยใช่ไหมคะ
ขัดเสร็จแล้วเราก็ล้างออก
อ๋อล้างออก
แล้วก็จะมีสมุนไพรสำหรับนวด
ค่ะ
เพื่อบำบัด คลายเครียดได้ด้วยในช่วงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะพอก
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเป็นขั้นตอนอะไรคะ
ขั้นตอนของการพอกที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะ
การพอกอ๋อก็คือตัวนี้นะคะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะพี่หนิง
ค่ะ ก็จะมีส่วนผสมของ ครีมต่างๆนะคะ ก็มีไพลมีขมิ้น แล้วก็มีดินสอพองร่วมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นการผ่อนคลายดีๆ อีกวิธีหนึ่งนะคะที่ Spa Variety นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่หนิงเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มามอบสูตรเด็ดเคล็ดลับให้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์กันมาแล้วนะคะ ไปตลาดน้ำลำพญากันมาแล้วเนี่ยแวะมาที่นี่ค่ะ โรงพยาบาลดอนตูมนะคะ ตามคอนเซปต์ที่เขาบอกว่าเหนื่อยนักพักดอนตูมค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเวลาของสปาเวตี้หมดลงแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณโรงพยาบาลดอนตูมจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำแต่ตอนนี้นะคะทรายและพี่หนิงต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยให้น่าอยู่ขึ้น
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ธนาคารออมสิน